สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม3 6ตัวละครพบกับ ผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้ก็มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ <laughs> นะครับเนื่องจากว่าความล่าช้าในการล่าบอส คือบอสเนี่ยตกป้ายสีขาก็จริงนะครับบอสจักรพรรดิเหลงเนี่ยแต่ว่า วันหนึ่ง2วันตกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่ล่ามานี่ได้ป้าย พยัคฆ์มา2ป้ายนะครับม้าขวานก็ยังไม่มา ช้างก็ยังไม่มาก็เลยไม่อยากรอก็เลยอยากจะเปิดถุงเล่นๆนะครับเพื่อ ฟุกได้เนาะนะครับแต่แคทก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่หรอก <laughs> นะครับแต่ว่าก่อนเปิดก็เดี๋ยวขอส่ง ตัวนี้ให้ตัว อื่นไว้ก่อนนะครับเผื่อติดลม เดี๋ยวอันนี้หมด ครับส่งไว้ก่อนนะครับเผื่อแคทหมด เพราะว่า กว่าจะถึงวันที่ 14 15นะครับ14 15นะครับเผื่อไว้นะครับเดี๋ยวไปวิ่งรับเผื่อไม่มีคนขายเดี๋ยวลำบากอีกนะครับเพราะว่าถุงที่เปิดนี่ก็ แคทก็เยอะอยู่นะครับ 6,000 ตอนนี้แคทเหลือ 20,000 นะครับ 20,000 ผมก็จะมาเปิดถุงสักชุดหนึ่งนะครับ20 ถุงว่าจะมีดวงได้ป้ายสี่ขาหรือไม่นะครับเพราะว่าป้ายสี่ขาตอนนี้ราคาตามท้องตลาดก็อยู่ที่ประมาณ ป้ายละ 50M นะครับ 50M 50M ไม่ว่าจะเป็นเสือพยัคฆ์ม้าขวานม้าป่าคนม้าหรือป้ายช้างครับป้ายช้างน่าจะแรงอยู่นะครับเราก็มาดูกันว่า จะได้หรือไม่นะครับส่วน 14,000 นี่จะเก็บไว้กันช็อต <laughs> นะครับก็ทยอยเปิดไปนะครับเพราะว่าถึงลูก2ขาเมื่อ ลูกเป็นดาวแดงหมดแล้วนะครับ เมื่อลูกเป็นดาวแดงหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะล่าบอส ใหญ่ได้ทุกตัวนะครับบอสใหญ่บอสเล็กเราสามารถล่าได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเลือดเยอะนะครับความถึกความทน damage ต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะออกมาดี นะครับก็เลยไม่กังวลเท่าไหร่ป้ายก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับกว่าจะครบพอดีผมมีช้างอยู่ประมาณ2คอก แล้วก็ ม้าขวานอยู่2คอกเสืออยู่คอกหนึ่งแล้วก็ม้าป่าคนม้าอยู่คอกหนึ่ง แล้วก็อะไรอีกม้าธนูเทพม้าธนูเทพนี่เอาไว้เลี้ยงเล่นๆนะครับ <laughs> นะครับก็มีก็เปิดไปนะครับก็ล่าไปเรื่อยนะครับเปิดเจอก็เก็บไว้ใช้นะครับเพราะคงไม่พอขายเท่าไหร่หรอกนะครับพอดี เปิดไม่ค่อยเยอะเนาะนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่า20ถุงนี้จะได้ป้ายสี่ขาสัก อย่างหรือไม่นะครับ1 2 3เพื่อ <laughs> คอน นักลอบมาสิลูก ประกาศหน่อย อุ้ย อุ้ย เงาโอเคได้เงามาป้ายหนึ่งหน้าไม้ควร น่าจะไม่มีดวง ดูนะ นะครับ ค้อนนี่ออกดีมากเลยนะครับทององครักษ์เนี่ยนะ โอ้อีก2ป้าย โหดร้ายเหลือเกินมาสักอันดิลูกสุดท้ายมาหน่อยปัก ค้อนอย่างเดียวเลยจะไปตีใครวะเนี่ย ค้อน5เลยนะครับนักรอบ พูดองครักษ์ทวน เงามาหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็ สรุปว่านะครับ20ถุงไม่ได้เลยนะครับสักป้ายนะครับป้ายสีขาเนาะนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เจอตามท้องตลาดนะครับที่เพื่อนตั้งขายไว้ 40-50 M ถ้ามี M มีกำลังซื้อจัดไปนะครับผมว่าน่าจะคุ้มกว่ามาเปิดเอง <laughs> แต่ว่าหลายๆคนนะครับเพราะว่า M มันหายากเนาะเดี๋ยวนี้ M มันหายาก ก็เลย อาจจะ อยากจะเปิดเองนะครับอย่างผมก็เปิดเองนะครับเปิดไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ไม่ได้ก็พรุ่งนี้เปิดใหม่เติมไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยนะครับตอนนี้แคบเหลือเท่าไหร่เนี่ยหัวร้อนหัวร้อน นะครับถ้าเปิดอีก 6,000 ก็จะเหลือ 8,000 8,000 8,000 ก็จะได้อีกชุดหนึ่งนะครับกันแหกเอาเลยให้หมดเลยพอดีช่วงนี้ไม่ได้ตีของ นะครับเอาอีกแล้วกันนะครับพอดี นะครับมาเหลือ 8,000 นะครับเอาไว้ 8,000 นี้ก็จะเอาไว้ กดคูณ2นะครับหรือว่าอะไรฉุกเฉินสักอย่างหนึ่งนะครับก็มาดูกันนะครับวันนี้จะเปิดรัวเลยแล้วกันนะครับมาไม่มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หรือดวงจะไม่อยู่ข้างผมเนี่ย โอ้โห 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 ไม่ออกเลยครับเพื่อนๆโอ้โห นะครับ2ชุดไม่ยอมออกให้ผมเลย4ขานะครับช่างโหดร้ายกับผมเหลือเกิน <laughs> ช่างมาทำอะไรคอนสิบเนี่ยเยอะแยะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ ดูไว้นะครับเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับดูดรอปอะไรมาปลอบใจมีไหม โอ้ไม่มีอะไรเลย มียอดเหล็กก้อนหนึ่งเอ้า นะครับบ่นมากเดี๋ยวไม่ drop อีก นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลัง จะคิดว่าจะเปิดหาเองและพิจารณาเองนะครับก็ดูแนวทางผมเป็นตัวอย่างกันแล้วกัน <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ